น้ำหอมก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขกับมันทุกครั้ง
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะนี่ก็จะมารีวิวน้ำหอมเพิ่มเติมจากคลิปที่แล้วนะคะ ความตั้งใจของคลิปที่แล้วก็คืออยากจะมาพูดถึงน้ำหอมทั้งหมดที่นิกมีเลยนะ แต่ว่าด้วยความที่แบบเป็นคลิปแรกเราก็อยากจะพูดอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ก็กลายเป็นว่าเออคลิปนั้นมันก็ยาวไปนะ อยากให้ดูก่อนว่าน้ำหอมที่นิกมีนั้น มีอะไรบ้างก็จริงๆมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะ
โอ้ยหนักจัง นี่นะคะ
น้ำหอมที่มีทั้งหมดนะ เห็นไหมเห็นไหม
อันนี้ก็คือสะสมมาก็หลายปีนะ จริงๆนี่เป็นคนไม่เก็บขวดน้ำหอม เพราะฉะนั้นบางกลิ่นที่ใช้หมดไปแล้วนี่ก็จะทิ้งไปเลย จริงๆอ่ะใช้น้ำหอมค่อนข้างเยอะแล้วก็น้อยกลิ่นมากที่จะซื้อซ้ำขวดเดิมนะ ก็คือหมด แล้วพอจะซื้อขวดใหม่ก็จะซื้อกลิ่นใหม่ไปเรื่อยเพราะว่าอยากจะลองว่ากลิ่นไหนหอมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าถ้ากลิ่นไหนที่เราชอบจริงๆอ่ะเราก็จะซื้อซ้ำบ่อยหน่อยนะคะ
ก็ยังไงเดี๋ยวมาลองดูกลิ่นแรกกันเลยค่ะ ก็ตัวนี้จะเป็นของลังโคมนะคะ
คืออันนี้มันหอมแบบ หอมมากอะในความรู้สึกนี้รู้สึกว่ามันหอม หอมในสไตล์เดียวกันกับตัวนี้ที่เคยพูดถึงในคลิปที่แล้วนะคะ
คือมันจะหวาน หวานยั่วๆแบบที่เคยบอกว่าตัวนี้มันจะหวานยั่วๆแบบเด็กๆ แต่ตัวนี้มันจะหวานยั่วๆแบบผู้ใหญ่
แบบดูแบบหรูหราไฮโซอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วตัวนี้คือกลิ่นแบบติดทนมาก อยากจะบอกว่าถ้าใครใช้กลิ่นนี้ ขอร้องเลย อย่าฉีดเยอะ คือนี่อยากฉีดแค่สเปรย์เดียวจริงๆ เคยฉีดแบบสองสเปรย์แล้วแบบคือรอบข้างอ่ะไม่โอเคเลย เพราะฉะนั้นนี่จะฉีดแค่สเปรย์เดียวใส่ตรงข้อมืออย่างเงี้ย แล้วนี่ก็จะแตะ แตะ แตะตามตัว แค่นั้นคือจบ กลิ่นดีแล้วก็แบบ เออคือฉีด ฉีดอย่างนั้นอะอยู่ได้ทั้งวันเลยนะ จนถึงตอนเย็นเราก็ยังรู้สึกว่าเราได้กลิ่นตัวเอง อันนี้คือกลิ่นแน่นมากๆ หอมมากๆ ติดทนมากๆ
ขวดต่อไปเป็น กับไอ้ตัวนี้ ก็คือยี่ห้อลองแวงนะคะ คือครั้งที่แล้วอะนิกเรียกชื่อไม่ถูก แล้วก็มีคนใจดีมาคอมเมนต์บอกว่ามันชื่อเขาอ่านว่าลองแวงนะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ
ก็ขวดขวดก่อนของนี้ก็คือตัวนี้ที่นิกรีวิวไปนะคะ คือมันจะลักษณะขวดคล้ายๆกันเห็นไหม ตัวนี้กลิ่นจะอ่อนกว่าตัวนี้แล้วกลิ่นสำหรับนี่คือกลิ่นมันต่างกัน ขวดมันคล้ายกันนะ แต่กลิ่นมันไม่เหมือนกันเลย
อืม ตัวนี้จะออกแบบ หวานนุ่มๆ ตัวนี้จะออกแบบหวานแบบสดใส เออ คือต่างกันแบบมันหวานเหมือนกัน แต่ตัวนี้จะออกแบบนุ่มๆ กุ่นๆหน่อยดูแบบหอมนุ่มอ่ะ แต่ตัวนี้จะหอมแบบสดใสร่าเริงนะคะ อันนี้ก็คือยังใช้ได้ไม่ค่อยเยอะ
แต่รู้สึกว่าตัวเนี้ยกลิ่นไม่ติดทนนะ คือฉีดไปแป๊บเดียวอะเราไม่ได้กลิ่นตัวเองแล้วไม่รู้ว่าคนอื่นได้กลิ่นไหมแต่เราอะไม่ได้กลิ่นตัวเองแล้วแบบครึ่งวันอย่างเงี้ยเที่ยงมาก็ไม่ค่อยได้กลิ่นแล้วทั้งๆที่เราก็ไม่ได้แบบไปอยู่แดดหรืออะไรนะเพราะทำงานก็ทำงานในในออฟฟิศใช่ไหมมันก็จะแบบเออมันก็ไม่ได้แบบโดนแดดอะแต่คือกลิ่นเนี้ยมันแบบ ไม่ค่อยทนแต่หอมนะคือตอนแรกอะ ก่อนจะซื้อตัวเนี้ยก็เคยดมตัวนี้แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ เออมันก็หอมนะแต่มันหวานไปตอนนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเออตัวนี้มันให้ความแบบ หวานแบบพอดีแบบเย็นๆแบบผู้ดีผู้ดีอะเราก็เลยซื้อเลือกซื้อขวดเล็กขวดนี้มานะคะ
เดี๋ยวขวดต่อไปเป็น อืม คือตัวนี้นะคะ ส่วนตัวนี้อ่ะ จะมันคนละ คือมันจะแตกต่างกันเลยนะ ตัวนี้มันจะเป็นกลิ่นออกแบบหอมดอกไม้ หวานไหมก็หวานแต่ดอกไม้อ่ะ แต่ตัวนี้จะออกแบบขนม เออ วันนี้หวานขนม หวานเป็นเป็นแบบหวานขนมมีเหมือน
อารมณ์แบบเหมือนความรู้สึกแบบ มีน้ำตาลผสมอะไรอย่างเงี้ยเออแต่อันนี้จะแบบดอกไม้นะคะ ก็ต่างกันก็ใช้จะหมดแล้วดูดิ คือนี่เป็นคนที่ถ้าซื้อน้ำหอมมาก็จะฉีดฉีดฉีดกลิ่นนั้นจนแบบพอมันใกล้จะหมดก็จะหยุด stop ไว้แค่ตรงนี้ <laughs> ก็จะไม่ใช้ต่อแล้วก็หาซื้อกลิ่นใหม่นะคะ
ส่วนขวดต่อไป เป็นตัวนี้ เป็นเบอร์เบอรี่นะคะ อันนี้เป็นขวด สามสิบมิลลิลิตร นะ เอามาลองกลิ่น
เพราะเห็นคนบอกว่ามันหอมเราก็เลยซื้อมาลองนะคะ นี่รู้สึกว่าตัวเนี้ย มีความแบบ หวานที่แบบคล้ายตัวเนี้ยแต่ตัวเนี้ยมันจะมีมันจะหวานแบบขนมส่วนตัวนี้มันจะมีหวานแล้วก็ออกเปรี้ยวนิดๆเออสำหรับในตัวนี้มันจะเพิ่มความเปรี้ยวแต่กลิ่นมันจะไปในทำนองเดียวกันอธิบายไม่ถูกเหมือนกันเป็นหวานที่มีความรู้สึกเหมือนมีน้ำตาลอะแต่ แต่คือตัวนี้มันจะมีความแบบกลิ่นเปรี้ยวๆคล้ายๆแบบมีผลไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่ก็หอมนะแล้วก็เออแต่รู้สึกว่าพอเป็นกลิ่นประเภทอย่างเงี้ย มันจะไม่ค่อยทนเลยอันนี้ก็เหมือนกันฉีดไปแล้วรู้สึกไม่ค่อยทนนะเออไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร <laughs> แล้วก็เดี๋ยวขวดต่อไปนะ
อันนี้ ของ Yves Rocher นะคะ
ก็คือตอนไปซื้ออ่ะก็ไม่รู้ว่าจะซื้อน้ำหอมกลิ่นอะไรแต่อยากลองของ Yves Rocher นะ เข้าช็อปเข้าไปแล้วก็ซื้อคือคืออันนี้คือดอกไม้มากดอกไม้แบบมันก็ดอกไม้หน้ารูปมันก็เป็นคือดอกไม้นะรูปตรงหน้าจอเอ้ย รูปตรงขวดก็คือเป็นดอกไม้นะคะ
มันไม่ได้หวานอะแต่มัน เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันหอมดอกไม้อะ เหมือนยกดอกไม้มาทั้งสวนเลยแบบ อืม แต่ช่วงนี้มาใช้กลิ่นนี้บ่อยนะ รู้สึกว่ากลิ่นนี้มันกลางๆ มันใช้ได้ตลอด
แล้วก็กลิ่นเนี้ยนี่รู้สึกว่ามันทนกว่ากลิ่น ก่อนหน้านี้อีกกว่าไอตัวเบอร์เบอรี่ตัวนี้อีกนะกว่าพวกตัวเนี้ยคืออันนี้ค่อนข้างแบบได้กลิ่นตัวเองอยู่ระหว่างวันอะไรเงี้ยแต่เป็นกลิ่นแบบดอกไม้อืมขวดต่อไป เป็นตัวนี้พูดไปแล้วก็คือเป็นกลิ่นที่รักมากที่สุดเป็นผลไม้หอมหวานนะคะ อืม เห็นไหม
ต่อไปเอาเป็น ตัวนี้แล้วกันนะ เป็นของ Gucci Bloom นะคะ อันนี้ซื้อแบบซื้อมาทดลองนะ ซื้อมาเทสก็จะแบบประมาณนี้ ก็ตัวนี้จะเป็นแบบ คือจะบอกว่ามันดอกไม้แบบ ดอกไม้สุดๆอะ ไม่รู้จะบอกว่ายังไงแต่มันคือ ให้ความเป็นดอกไม้ที่กลิ่น แรง กลิ่นแบบค่อนข้างที่จะแรง มันไม่ฉุนนะ แต่คือกลิ่นมันชัด เออ ไม่ใช่กลิ่นแรง กลิ่นมันค่อนข้างชัด เป็นดอกไม้ที่กลิ่นชัดอะ คือเป็นดอกไม้อะ
ค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ กะลีเหรอ เขาเรียกอะไรอะที่มันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะเป็น เขาเรียกปกติเขาเรียกออมเนียใช่ปะ
ที่นิกใช้มีทั้งหมดสามสีค่ะ
เมื่อก่อนอะสีแรกที่ใช้ก็คือสีขาว ตอนนี้ก็ยังเหลือนิดหน่อยนะ อันนี้เอาไว้ดมอย่างเดียวฉีด กลิ่นเริ่มเพี้ยนและฉีดไม่ได้แล้วนะคะ อันนี้ซื้อมานานแล้วก็คือสภาพแบบย่ำแย่ อยากจะบอกว่าตัวนี้เป็นน้ำหอมของออมเนียเนี่ย น้ำหอมแบบแรกๆเลยที่ที่เริ่มใช้ที่เริ่มมีน้ำหอม แล้วก็ เป็นกลิ่นที่ซื้อซ้ำขวดที่สอง อันนี้น่าจะเป็นขวดที่สองนะคะ ที่ใช้ซ้ำนะ คือมันชอบอะตอนนั้น แต่ตอนนี้ก็คืออยากลองกลิ่นใหม่ก็เลยพักไว้ก่อนนะคะ แต่ก็ยังรู้สึกว่าชอบอยู่ดี แต่หลายคนอาจจะบอกว่า เออกลิ่นมันดูหวานไป แต่เราก็เป็นคนชอบกลิ่นหวานมั้ง เราก็เลยชอบนะ
ส่วนต่อมาก็คือตัวนี้นะคะ อันนี้เป็น ออมเนียม่วงยอดฮิตของหลายๆคนเลยนะ
ตัวนี้ก็ซื้อมาใช้เป็นขวดที่สองแล้วเหมือนกันนะคะ เมื่อก่อนอะเคยชอบมากนะ แบบรู้สึกแบบเออมันน่ารักแบบใช้แล้วมันน่ารัก แต่ หลังๆมาใช้กลิ่นนี้แล้วเวียนหัวมาก ตัวเองอะรู้สึกแบบ อืมทำไมมันมันเวียนหัวขนาดนี้ก็เลย ไม่ได้ใช้ต่อนะคะ อันนี้ก็หมดไปแล้วนะ อันนี้ซื้อจากญี่ปุ่น ก็เป็นไซส์เล็กซื้อมาพร้อมกัน ไม่ใช่สิ ซื้อตอนอยู่ญี่ปุ่นเหมือนกันกับตัวนี้ไซส์เล็กนะคะ ส่วนตัวขวดที่แล้วเป็นไซส์ใหญ่นะ ก็อันนี้ก็เลยเลิกใช้ไปเลย หลังจากหมดขวดนี้ก็ไม่ได้ใช้อีกแล้ว แล้วก็ยังไม่มีโปรแกรมว่าจะซื้อ กลิ่นนี้นะคะ
แล้วก็กลิ่นต่อมานะคะ คือกลิ่นสุดท้ายของออมเนีย คือกลิ่นนี้ รักมาก ชอบมาก มันเป็นกลิ่นแบบ เรารู้สึกว่ามันเป็น ดอกไม้ที่แบบผสมแป้ง เออ ไม่รู้ว่ามันผสมอะไรนะ แต่คือมันหอมแบบ ชอบ
วันนี้ฉีดนี่แล้วกันเพราะว่ายังไม่ได้ฉีดนะคะ พอฉีดเยอะเปลือง
เรารู้สึกว่ากลิ่นเนี้ย มันสามารถใช้ได้ แบบทั่วไปในชีวิตประจำวัน
ไม่ว่าจะอากาศร้อน อากาศเย็น หรือ ไปงานหรือแบบไปเที่ยวเล่นอย่างเงี้ย เราว่ากลิ่นเนี้ย คือใช้ได้ทุกสถานการณ์จริงๆสำหรับเรานะ เราชอบมาก และนี่ก็คือ น่าจะเป็นขวดที่สามมั้งถ้าจำไม่ผิดหรือไม่ก็ไม่ต่ำกว่าสองขวดแล้ว แล้วก็อันนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ถ้าเกิดมันหมดไปก็คงจะต้องซื้อซ้ำ กลิ่นนี้จะเป็นกลิ่นที่ซื้อซ้ำบ่อยที่สุดนะคะ เพราะว่าชอบมาก ชอบกับทุกตัวที่มีของออมเนียเลย ตอนนี้ก็ไปแล้วสิบสองขวดนะคะทุกคน เหนื่อยจังเลยอ่ะ มันเยอะอะตอนแรกนึกว่าตัวเองน้ำหอมไม่เยอะนะ แต่พอเอามาพูดอย่างเงี้ย เออมันเยอะว่ะ โอเค ไปต่อกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวไม่จบ
ต่อไปก็น่าจะเป็นกลิ่นนี้ได้มาใหม่ มันเป็นกลิ่นที่แบบออกไปแบบยูนิเซ็กใช่ไหม
คือเมื่อก่อนนะเคยใช้ ซี เค วัน รุ่นที่แบบเป็น original เขาก็คือขวดสีแบบสีขาวๆขุ่นๆอ่ะ เออ อันนั้นก็รู้สึกแบบฉีดแล้วมันก็เรารู้สึกว่ามันมีความเป็นผู้ชายเยอะเกินไป ส่วนตัวเนี้ยไปอ่านรีวิวแล้วก็เขาก็บอกว่าเออมันมีความเป็นผู้หญิงปนนะ เราก็ดมดูแล้วว่าเออมันก็โอเค มันใช่เราก็เลยซื้อมา
แต่ปรากฏว่า กลิ่นไม่ทนอะรู้สึกว่ากลิ่นมันไม่ติดเท่าตัว ซี เค วัน ไอตัวสีขาวนะ ไม่ทนเท่า
แล้วก็ เออ มันก็ มันก็เป็นความแบบผู้หญิงใช้ได้ ผู้ชายใช้ได้มากกว่าตัว ซี เค วัน เป็นรู้สึกว่ายูนิเซ็กกว่าตัวตัวสีขาวนะคะ ก็คือนี้ แล้วก็เป็นสองตัวนี้นะคะ ที่เคยพูดไปนะ นี่ นี่ อันนี้ก็ชอบมาก เคยพูดไปแล้ว ข้าม
เป็น อันนี้
คือเลี้ยงมั่ว เลี้ยงมั่วซั่วมากเลยนะตอนนี้ เพราะไม่รู้ว่าจะเอาอะไรแล้วแบบตระกูลหวานๆก็ได้ น่าจะหมดไปแทบแทบทั้งหมดแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแบบเรื่อยเปื่อยที่เราซื้อมาเพื่อที่จะลองใช้ลองกลิ่นนะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นเอ่อเธอ อะไรอะ Eternity เหรอ เป็นของ ซี เค เหมือนกันนะ อันนี้เป็นของ ซี เค อันนี้จะเป็นสำหรับผู้หญิงนะคะ Women
นี้นะ ตอนซื้อมาแรกๆอ่ะมีความรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมน้องแก่จังแบบ นางมีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวมาก และนางไม่หวานเลย นางหวานแต่ไม่ได้หวานแบบน่ารักอะเราเป็นคนชอบกินหวานน่ารักหน่อย แต่นางหวานแบบหวานแบบผู้ใหญ่อะ
เป็นแบบเหมือนดอกไม้ที่แบบ เป็นดอกเป็นกลิ่นดอกไม้นะสำหรับเราเป็นดอกไม้แต่เป็นดอกไม้ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ไม่รู้อ่ะอธิบายไม่ถูกแต่มันหวานแบบผู้ใหญ่อ่ะ ถ้าให้นึกภาพของคนที่ใช้ก็คือน่าจะเป็นคนที่แบบอายุสี่สิบอัพอะไรเงี้ยห้าสิบเป็นวัยแบบคุณแม่เราอะไรอย่างเงี้ยใช้แล้วมันจะเป็นกลิ่นแบบฉีดแล้วมันจะรู้สึกเหมือนอยู่กับแม่อบอุ่นอ่ะเออกลิ่นนี้แบบนั้นเลย จริงๆกลิ่นแบบกลิ่นแบบน่าจะให้แม่ใช้แล้วแม่ฉีดแล้วเราจะรู้สึกแบบอืมอบอุ่นใจอ่ะกลิ่นนี้เลยนะคะ
ตอนแรกอะรู้สึกว่านางแก่แต่พอฉีดไปฉีดมาเออนางก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะแบบฉีดแล้วเราก็สามารถใช้ชีวิตได้โดยที่แบบรอบข้างก็ไม่ได้แบบมองว่ามันฉุนหรือว่าเอ้ยมันเลี่ยนนะอะไรเงี้ยกลิ่นมันแบบใช้ได้ทั่วไป เราก็อายุไม่ได้น้อยแล้วเราคิดว่าเออกลิ่นนี้มันก็เราก็น่าจะใช้ได้นะคะ
ค่ะต่อไปเป็นตัวนี้ละกันเป็นน้ำหอมที่ เพิ่งได้มาเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ฝากพี่ที่รู้จักไป พี่เขามาจากลอนดอนมั้งเออพี่เขาก็เลยหิ้วมาให้นะคะ ฝากพี่เขาหิ้วมา
อันนี้ก็คือ Giorgio Armani นะคะ อันนี้เป็นรุ่น Aqua ฝาเป็นหินสีฟ้าอย่างนี้
เออตอนแรกอะถามพี่เขาแบบอยากจะฝากพี่เขาหิ้วน้ำหอมจากจากจากต่างประเทศ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอากลิ่นไหน เราอะไม่อยากลองกลิ่นหวานแล้ว ตอนแรกก็จะฝากซื้อพวกแบบสีแดงหรืออะไรที่เขาฮิตๆกันแต่เรารู้สึกว่าเออเราพักกลิ่นหวานไว้ก่อนละกันแล้วเราอยากได้กลิ่นที่มันออกแนวแบบ สดชื่นขึ้นมาหน่อยแต่ก็ยังมีความหวาน แล้วพี่เขาก็บอกว่าเออกลิ่นนี้พี่แนะนำหลายคนแล้วนะแล้วทุกคนก็ชอบ ลองไหมเราก็เลย อืมลองก็ได้ เราก็ไปอ่านรีวิวมาแล้วเขาก็บอกว่ากลิ่นมันจะเป็นประมาณนี้ประมาณนี้เราก็คิดว่าเออเราน่าจะใช้ได้แหละ
แล้วคนที่เขาใช้น้ำหอมที่คล้ายๆเราอ่ะเขาก็บอกว่ากลิ่นนี้หอมเราก็เลยคิดว่าเออมันก็น่าจะแบบชอบชอบเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็เลยโอเคฝากเขาพี่เขาซื้อมานะคะ อันนี้เป็นขวดใหญ่เลยนะร้อยมิลลิลิตร คือแบบพอได้มาตอนแรกก็เออหอมอ่ะมันมีความแบบ หวานผลไม้อ่ะ
เราใส่ไปแบบออกกำลังกายอย่างเงี้ยมันก็ยังมันก็ยังรอดอยู่อะแต่ส่วนใหญ่ก็จะฉีดแบบชีวิตประจำวันวันไหนที่ไม่ต้องการความเลี่ยน หรือว่าไม่ต้องการความหวานมาก หรือความแบบเป็นแบบผู้ใหญ่มากๆอะกลิ่นนี้จะอยู่กลางๆ ระหว่างช่วงอายุคือไม่แก่ไม่เด็กคือแบบ คือมันใช้ได้ทั่วไปอะมันเป็นน้ำหอมที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะคะ อันนี้ชอบมากนะดูดิแล้วขวดใหญ่มากใช้ก็ไม่หมดกลิ่นติดทนนะ อันนี้ก็คือใช้ได้อยู่ได้เกือบทั้งวันแรกๆอาจจะฉีดไปก็เออกลิ่นแรงแต่หลังๆมาก็จะอ่อนๆแต่คือ เรารู้สึกว่าน้ำหอมตัวเนี้ยเป็นน้ำหอมที่ มันไม่เปลี่ยนกลิ่น ฉีดไปยังไงตอนแรก จนสุดท้ายของกลิ่นที่มันยังเหลืออยู่กลิ่นมันก็ยังเป็นแบบนั้น คือน้ำหอมอื่นๆอะเวลาที่เราฉีดไปอะโดยส่วนมากกลิ่นแรกกลิ่นกลางกลิ่นสุดท้ายใช่ไหมแต่ตัวนี้เรารู้สึกว่ากลิ่นแรกกลิ่นกลางกลิ่นสุดท้ายของมันอะ เป็นกลิ่นเดียวกันหมดเลย เรารู้สึกว่ามันไม่เปลี่ยนกลิ่นก็คือโอเคกลิ่นแรกมันก็หอมไงเราก็เลยแบบอืมมันโอเคกลิ่นนี้
ตอนนี้กำลังคิดว่าจะตัดต่อยังไงให้มันแบบสั้นที่สุดนะคะทุกคน พูดรัวๆมากแล้วก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องด้วย โอเคนะคะ ต่อไปเป็น
หลังๆมาจะเริ่มเป็นน้ำหอมที่แบบ ซื้อมาแล้วไม่ค่อยได้ใช้แล้วกันนะ ไม่ดิมันก็ใช้กันหมดแหละ แต่มีอยู่กลิ่นหนึ่งที่ไม่ได้ใช้นะคะ
ก็คืออันนี้ อันนี้แอนนาซุยนะ
ที่เห็นมันพองๆนี่คือ ฉีดแบบ เขาเรียกอะไรล่ะ ฉีดตามแบบตู้เสื้อผ้าอะไรอย่างนี้มากกว่า ไม่ค่อยได้ฉีดใส่ตัว คือกลิ่นเนี้ย
กลิ่นมันหอมแบบ หอมอ่ะชอบมากตอนไปดมที่ร้านก่อนซื้อคือฉีดแล้วแบบ อืมใช่เลยหอมมากหอมดีหอม หอมหวานน่ารัก กลมกล่อม แต่ที่ไม่ใช้นางก็เพราะว่าพอนางฉีดออกมาโดนตัวแล้วอ่ะนางฉุนเฉยเลยสำหรับเราเรารู้สึกว่า
เฮ้ยมันก็หอมแหละ แต่มันมีความแบบปี๊ดขึ้นสมองอะ่ะ เออ มันใช้ไม่ได้เราก็เลยแบบเป็นฉีดแบบเหมือนสเปรย์ทั่วไปแทนนะคะ เสียใจนะนางก็น่ารักอะ่ะ ดูดิแพ็กเกจเป็นกระเป๋าถือแบบ น่ารักอะ่ะ แต่นั่นแหละด้วยความที่แบบรู้สึกว่าฉีดแล้วนางฉุนก็พยายามแบบคิดว่าเฮ้ยลองฉีดช่วงนี้ดูไหมบรรยากาศแบบนี้นู่นนี่นั่น ไม่ได้อ่ะ กลิ่นนางฉุนเกินสำหรับเรา เราก็เลยแบบเก็บไว้ ขวดน่ารักน่ารักแบบนี้ต่อไปนะคะ
แล้วก็มีแอนนาซุยอีกตัวที่ตอนนั้นไปได้มานะคะ ตัวนี้ เป็นแอนนาซุยอะไรไม่รู้อะขวดแบบเนี้ย น้ำสีม่วงๆนางเป็นรูปกุหลาบนะ คือนางเป็นน้ำหอมกลิ่นกุหลาบเว้ย ตอนที่เราซื้อมาน่ะ เราก็ไม่ได้คิดนะ ดมแล้วก็ อืม กลิ่นกุหลาบหอมดี แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แล้วแบบพอได้มาเราก็เหมือนพอตอนเราไป test อะเขาจะฉีดใส่กระดาษให้ใช่ไหม แล้วเราก็ดมแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันก็น่าจะโอเค
อย่างเงี้ยซื้อที่ญี่ปุ่นสองอันเนี้ย เพราะฉะนั้นก็เลยเวลาเราไป test อะเขาไม่ให้ฉีดใส่ตัวเหมือนอย่างเช่น ร้านที่ไปซื้อประจำนะที่ญี่ปุ่นอะเวลาเราไปอะเราก็บอกว่าเอ้ยเราอยากอยากดมกลิ่นเนี้ย แล้วเขาอะเดินไปหาเขาที่เคาน์เตอร์อะแล้วเขาก็จะฉีดใส่กระดาษให้เราดมเว้ยมันจะไม่ค่อยมีแบบติดขวดไว้ให้เราแบบฉีดดมเองอะที่ญี่ปุ่นไม่รู้ทำไมว่า หรือเขาอาจจะแบบกลัวว่าแบบ มันจะคนจะฉีดอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่มันก็มีแต่ตัวไหนที่มันหมด เราก็ต้องเดินเอาไปให้เขาว่าเอออยากลองกลิ่นนี้เขาก็จะฉีดใส่กระดาษให้เรานะคะ
ส่วนขวดนี้ตอนแรกใช้ตอนแรกคือแบบ
เฮ้ยแก่ แก่แบบแก่มากเป็นกุหลาบที่แก่ไม่ไหวไม่ชอบแบบ ทำยังไงจะหมดน่ะอยากให้น้องแบบได้ได้ใช้งานแต่เราไม่ชอบไงเราก็ฉีดแบบเหมือนอันเนี้ยฉีดใส่เสื้อผ้าฉีดใส่ทุกอย่าง จนนางเหลือประมาณเนี้ยตอนนั้นอะตอนอยู่ญี่ปุ่นอะฉีดเล่นฉีดอะไรไปเนี่ยประมาณเนี้ย
แล้วพอกลับมาไทย ไม่มีน้ำหอมใช้แบบรู้สึกว่าตอนนอนอยากฉีดน้ำหอมก่อนนอนอะไรเงี้ยแล้วก็เอานางขึ้นมาฉีดเว้ย เฮ้ยปรากฏว่าดีอ่ะฉีดไปฉีดมาชอบเฉยเลยแล้วก็ไม่กล้าใช้อีกเลยเพราะมันจะหมดแล้ว <laughs> ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนชอบอ่ะ ฉีดไปฉีดมานางหอมมากสำหรับเราคือหอมแบบ หอมกุหลาบที่แบบหวานอบอุ่นไม่เยอะมีความพอดี
ก็ไม่ได้เชิงแบบแก่ไปเลยคือแบบเออเราฉีดแบบฉีดดมอะมันดีมากแต่ถ้าถามว่าฉีดไปนู่นไปนี่มันอาจจะไม่ได้เหมาะถึงขั้นที่แบบว่าฉีดไปเที่ยวไปเดินห้างเดินอะไรอย่างเงี้ยนะอืมแต่ว่า ฉีดแล้วอยู่บ้านน่ะเฮ้ยนางดีมากแบบเหมาะกับการฉีดอยู่บ้านแล้วก็เอาตัวเองหอมๆกลิ่นมัน aromatherapy มากค่ะมันแบบ ผ่อนคลายเป็นกุหลาบที่ หอมหวานมันไม่น่าจะมีแค่กุหลาบนะกลิ่นมันอะมันแบบ หอมน่ารักคือกลายเป็นว่าตอนนี้รักมากเหมือนกันแต่ก็ไม่กล้าใช้เพราะว่านางจะหมดนะ <laughs> เออนั่นแหละนั่นแหละตัวนี้ก็คือชอบอีกกลิ่นหนึ่งนะคะของแอนนาซุยเป็นกลิ่นกุหลาบที่ดีมากที่สุดคือปกติอะกลิ่นกุหลาบมีอีกกลิ่นหนึ่งที่ออกโทนโทนกุหลาบหน่อยก็คือของ
เจโลสติลนะคะเป็นน้ำหอมของเจโลนะ
อันเนี้ยกุหลาบแบบ คือมันให้ความแตกต่างกันนะมันกุหลาบเหมือนกันแต่ตัวนี้จะเป็นกุหลาบแบบว่าสดชื่นเย็นๆหนักๆเป็นความกุหลาบแบบใส่ออกงานอะฉีดแล้วแบบเออไปออกงานกลิ่นน่าจะแบบโชยหาคนแต่ตัวนี้เป็นกุหลาบที่แบบอ่อนๆนุ่มๆฉีดดมเองนอนอยู่ห้องอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งอะนี่ก็จะฉีดคู่กันนะตัวเนี้ยฉีดข้างตรงเนี้ยตรงคอเพราะเรารู้สึกว่าตรงคอเนี่ยตรงเนี้ยกลิ่นมันจะออกอ่อนๆใช่ไหมเราก็จะใช้ตัวนี้ฉีดส่วนตามเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นตัวเนี้ยพอฉีดคู่กันมันก็จะเป็นแบบมีความกุหลาบหนักๆบวกกับเบาๆอ่ะเออนี่ก็ฉีดมั่วซั่วไปเออแต่มันหอมนะฉีดคู่กันได้นะสำหรับเราอ่ะเราว่ามันมันมาคู่กันได้แบบวันไหนที่เรารู้สึกเอียนกับน้ำหอมที่เรามีเพราะอย่างที่รู้ว่ามันหวานใช่ไหมแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเอียนว่ะเบื่อแล้วเลี่ยนเกินอ่ะอยากเบรกสักกลิ่นอ่ะเราจะเบรกด้วยกลิ่นนี้ คือมันดีอ่ะมันรู้สึกว่าเบรกได้อ่ะมันเบรกทุกกลิ่นได้เบรกแบบเหมือนอันเนี้ยมันก็สดชื่นแต่มันก็ยังมีความหวานไงเออแต่ตัวนี้มันมันไม่หวานสำหรับเราอ่ะมันเป็นแบบ หอม ที่แบบดูแบบ ดูมีอะไรอะเออสปอร์ตหน่อยๆดู เขาเรียกว่าอะไรมันไม่หวาน แต่มันก็ไม่ได้แบบหนักเป็นแบบแนวสปอร์ตผู้ชาย มันเป็นน้ำหอมแบบ ออกผู้หญิงแบบทะมัดทะแมนอะ สำหรับเรารู้สึกแบบเออ แต่ว่ามีความซ่อนความแบบดูดีหรูหรา อธิบายไม่ถูกอะแต่แบบคือจะเก็บไว้อีกนะ ถ้าเกิดหมดก็จะซื้อตัวนี้มาเก็บไว้อีกเช่นกันเอาไว้เบรกกลิ่นอื่นๆที่เรามีนะคะ แล้วก็
มีอันเนี้ย Jo Malone ตัวนี้เป็นกลิ่น English Pear and Freesia นะคะ
เป็นกลิ่นที่เขาฮิตๆกันเราก็แบบ เออ มันฮิตใช่ไหม ได้ฉันจะซื้อหลอดไอ้ขวดทดลองมาลองดูก่อน เพราะว่า เราไม่มั่นใจในน้ำหอมที่เราแบบไม่เคยดมอ่ะ ตัวเนี้ย อันนี้ซื้อในตามแบบที่เขาหิ้วมานะ ที่เขามาขายขวดเล็กๆ
เราไม่มั่นใจว่ารสนิยมของแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกันใช่ไหมเรื่องน้ำหอมเพราะอย่างนั้นเวลาเราดูรีวิวมาคนอื่นชอบชอบอ่ะเราอาจไม่ชอบก็ได้อันไหนที่เราไม่ได้ดมเองเราจะไม่ซื้อขวดใหญ่นะคะเราก็จะไปซื้ออะไรเล็กๆมาทดลองหรือว่าไป test ที่เคาน์เตอร์ก่อน
ปกติอะเวลาที่เราเข้าห้างใหญ่ๆแล้วเราไปเห็นแบบช็อป Jo Malone อะเราไปดมแต่ละที่เราก็รู้สึกว่าแบบมันยังไม่ใช่น้ำหอมในแบบที่เราชอบเว้ย แต่ว่าด้วยความ English Pear อะไรเนี่ยมันแบบดังมากเราก็เลยเห็นเขาขายขวดเล็กพอดีแล้วก็อ่ะงั้นลองก็ได้ ก็ เรารู้สึกว่ามัน มันหอมแหละ แต่มัน ให้ความแบบ เออมันเป็นกลิ่นที่ผู้ชายก็ใช้ได้ใช่ไหมก็เห็นผู้ชายบางคนเขาใช้แล้วรู้สึกว่ามันออกไปทางผู้ชายมากกว่า มันไม่เหมาะสำหรับคือเอาเป็นว่าถ้าใครที่ชอบน้ำหอมกลิ่นหวานๆน่ะ จะรู้สึกว่าอันนี้มันไม่หอมเว้ย ไม่รู้นะคนอื่นที่ชอบอาจจะรู้สึกว่ามันหอมแต่เรารู้สึกว่ามันไม่หอมเพราะมันไม่หวานน่ะเออ เรารู้สึกว่าแบบแต่กลิ่นอารมณ์อารมณ์ของกลิ่นน่ะจะไปด้วยกันเป็นกลิ่นแบบเป็นกลิ่นหรูแล้วก็ใช้ออกงานได้อะไรประมาณนี้เป็นกลิ่นที่แบบ กลิ่นหนักอะกลิ่นที่แบบว่าฉีดนิดนึงคนเดินผ่านต้องได้กลิ่นอะสองกลิ่นกลิ่นอารมณ์แบบคล้ายๆกันนะ แต่เนี้ยจะมีความเป็นผู้หญิงเยอะกว่าสำหรับเราเราชอบตัวนี้มากกว่า Jo Malone นะคะ จะหมดแล้วนะทุกคนตอนนี้เหลืออยู่สี่ขวดต่อไปจะเป็นน้ำหอมที่แบบซื้อยุบยิบไดซงไดโซอะไรอย่างนี้นะเป็นน้ำหอมแบบไม่ได้เป็นแบรนด์ก็มีแต่ว่า
ว่าเดี๋ยวขอพูดถึงน้ำหอมผู้ชายอีกตัวก่อนละกันพอดีว่าอันนี้เป็นน้ำหอมที่ซื้อให้แฟนนะคะแต่เขาไม่ได้เอาไปไปใช้ก็คือทิ้งไว้ที่ห้องนี้เราก็เราก็มีฉีดบ้างนะแต่ว่า อันนี้มันก็คือ บุลการีนะตระกูลบุลการีนี่มันจะมีความกลิ่นติดหางๆของมันอะกลิ่นมันอาจจะคล้ายๆกันไปทุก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 กลิ่นนะแต่เรารู้สึกว่าเราดมตัวเนี้ย เรานึกถึงตัวเนี้ย เออมันมีสักกลิ่นที่มันคล้ายๆกันอะเรารู้สึกว่าตอนนั้นสมัยนั้นชอบตัวนี้ก็เลยแบบเออตัวนี้ก็เลยซื้อให้แฟนใช้นะคะก็ เออเรารู้สึกว่าทุกครั้งที่เราฉีดตัวเนี้ยเราจะนึกถึงตัวเนี้ยแต่เป็นในแบบผู้ชายอะเอออันนี้เป็นแบบผู้ชายอันนี้เป็นแบบผู้หญิงสำหรับเราเรารู้สึกอย่างนั้นนะ ก็สำหรับผู้หญิงเราก็ว่ามันถ้าฉีดเล่นๆน่ะได้แต่ถ้าฉีดเอาจริงเอาจังไปงงไปงานไปทำงานเรารู้สึกว่ามันก็ไม่เหมาะกับความเป็นผู้หญิงอะเนาะเพราะมันเป็นน้ำหอมผู้ชาย
อีกตัวหนึ่งที่เคยพูดถึงนะคะว่าชอบก็คือตัวนี้ Gucci Quality นะแต่ตัวนี้หมดแล้วนะ สภาพก็คือเก็บไว้แต่ว่าอันนี้ใช้หมด
เราอ่ะเคยชอบกลิ่นนี้มากแต่เราเคยใช้ที่เป็น Intense ที่เราบอกแล้วพอเราซื้อตัวนี้มาเว้ย
แล้วเราก็มาฉีดแล้วรู้สึกว่าอืมมันมีกลิ่นนึงที่แบบ ปวดหัวอ่ะเออก็เลยแบบไม่ชอบเพราะว่ารู้สึกความรู้สึกส่วนตัวคือ Intense มันมีความหวานนิดๆอยู่ในน้ำหอมแต่ตัวนี้มันฉุนอะสำหรับเราไม่รู้ดิเราก็เลยรู้สึกว่าเออดีแล้วที่ซื้อขวดเล็กมาเพราะว่าไม่โอเคสำหรับเรานะถ้าเป็นตัวนี้ก็ หมดแล้วนะเหลือสองตัวสุดท้ายก็คือเป็นน้ำหอมแบบ ธรรมดาเลยที่แบบกลิ่นหวานมากที่สุดในโลกอีกเหมือนกันจริงๆตัวนี้ซื้อซื้อมาเพราะว่าอยากจะแบบเอาไปฉีดตามรถตามห้องหรือตามตู้เสื้อผ้านะคะแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ
ก็เป็นน้ำหอมที่ ธรรมดาทั่วไปกลิ่นน่ารักน่ารักนะคะ ก็มีตัวนี้
ซื้อดองกี้ญี่ปุ่นนะมันเป็นน้ำหอมอะไรไม่รู้อ่ะมันอยู่ในดองกี้อ่ะแล้วเราก็แบบเดินไปโซนน้ำหอมเขาแล้วเราก็เห็นแล้วเราก็เลยแบบหยิบขึ้นมาดม
เฮ้ยกลิ่นมันเหมือน อีดีว่าจูซี่อ่ะ
คือตอนนั้นอ่ะเราเคยใช้เพราะเราไปซื้อน้ำหอม มาเสร็จแล้วเขาแถมไปตัวขวดเล็กมาให้ขวดแบบเป็นแตะแบบแต้มอ่ะเออแล้วเราก็ใช้ตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันหอมเราชอบแต่เรายังไม่ได้ชอบถึงขั้นที่จะไปซื้อขวดใหญ่เราก็ไม่ได้ใช้เลยเพราะว่ารู้สึกว่าพอฉีดแล้วมันก็เลี่ยนเกินนะ
ทำไมเราถึงต้องซื้อน้ำหอมที่แบบราคาสูงหน่อยเรารู้สึกว่าน้ำหอมที่ราคาแพงอ่ะมันทำออกมาดีอ่ะมันทำให้น้ำหอมมีมิติอ่ะแต่พอเป็นน้ำหอมที่ราคาค่อนข้างแบบถูกแบบพวกเนี้ย มันหอมก็จริงแต่มันไม่มีมิติอ่ะ
แต่พอเป็นน้ำหอมกลิ่นที่มันพวกราคาแบบอย่างเงี้ยเราไม่ได้มองว่ามันไม่หอมนะมันหอมมากบางตัวคือหอมมากๆด้วยซ้ำแต่ว่านั่นแหละกลิ่นมันไม่ค่อยมีมิติพอมันไม่มีมิติเราก็รู้สึกว่าแบบ เออใช้แล้วมันเบื่อเออเอาไปฉีดตู้ฉีดอะไรเงี้ยโอเคแต่ว่าให้ใช้ฉีดตัวเองก็ยังไม่โอเคนะคะ
ค่ะก็หมดแล้วนะคะครบแล้วทุกกลิ่นที่มีกี่กลิ่นเนี่ยเดี๋ยวนับก่อน ทั้งหมดยี่สิบห้ากลิ่นนะคะที่พูดถึงวันนี้ก็ หูเวลาผ่านไปรวดเร็วมากคือ
เราพยายามพูดให้มันเร็วที่สุดนะบางอันก็อธิบายได้ไม่ค่อยชัดเจนหรือว่าแบบพูดวกไปวนมาหน่อยนะแต่คือเอาเป็นว่าเราพยายามเต็มที่แล้วกับการพูดถึงน้ำหอมทั้งหมดที่มีของเราณตอนนี้ในอนาคตไม่รู้ว่าจะเพิ่มขึ้น อีกหรือจะลดลงกว่านี้นะคะก็พยายามจะ ไม่บ้าน้ำหอมให้มากไปกว่านี้แต่คือเราเป็นคนที่ใช้น้ำหอมหมดเป็นขวดๆนะแบบหมดที่ในความหมายของคำว่าหมดก็คือจะเหลือแบบอย่างเงี้ยติดขวดเล็กๆน้อยๆจะใช้จนเรารู้สึกว่าเออพอแล้วกับกลิ่นเนี้ยแล้วเราค่อยไปซื้อกลิ่นใหม่มาทดลองแล้วก็จะเก็บเก็บไปอย่างนี้นะ
ก็ไม่เชิงว่าสะสมน้ำหอมนะคะแต่ว่าน้ำหอมก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขกับมันทุกครั้งที่ ไปเดินดูไปเลือกซื้อไปดมหรือว่าทุกครั้งที่ฉีดเราไม่ได้มองว่าแบบมันเป็นความฟุ่มเฟือยสำหรับเรานะเพราะมันเป็นสิ่งที่ทำให้มีให้เรามีความสุขทางใจอะบางกลิ่นที่แบบราคามันแพงอะเราก็เก็บแบบเก็บเงินซื้อหรือว่าแบบเออตัดสินใจว่าโอเคได้เงินโบนัสมาอย่างเงี้ยอ่ะซื้อเลยสักขวดให้เป็นให้เป็นรางวัลตัวเองที่ทำงานมาทั้งปีอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้แบบซื้อแบบ ทั่วไปเพราะว่าน้ำหอมที่เห็นอยู่ยี่สิบกว่าขวดเนี่ยเราก็ซื้อทยอยซื้อก็ หวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะ ชอบนะ ถ้าเกิดใครมีอะไรอยากจะติชม ติเตือน หรือว่าเอ้ยตรงนั้นไม่ดีขอตรงนี้เพิ่มหน่อย อยากให้รีวิวกลิ่นไหนเพิ่มเติมก็บอกได้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำให้ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย